รวดเร็วและรุนแรง โยกไว้ บางครั้งก็มาเตะเอ้า หมูหินนี่ผลักออกไปครับบางครั้งเสียจังหวะ ก้นจ้ำเบ้าไม่เป็นไรบอกว่าสบาย อย่างเฉยๆยกสองเท่านั้นเอง หลุดไม่ได้ครับ เตะหลุดเตะหลวม เตะไม่โดนนี่โดนลงโทษเลย อ้าวเตะมาเตะไปจับเอ้า น้ำใจครับน้ำใจนักกีฬานี่โอ้สุดยอดเลย ไม่มีการซ้ำกัน ในแบบที่บางจังหวะ น่ายกย่องครับสำหรับปรมาจารย์เอ้า แข่งมาแข่งมาแข่งไป ใครสวยกว่ามาโอ้แข้งขา โอ้ฝากไว้ก่อนหมดยกก่อนหมดยกสองโอ้เริ่มมาแล้วครับ
ครับคู่รุ่งตะวันวินอุบลกับโชคนำทรัพย์ลงตัวที่ 10,000 ครับ แล้วก็ทางด้านของสกาวเพชรกับนาคินลงตัวที่ 20,000 กับ 4,000 นะครับ
แทรกคู่เล็กก่อนครับเหี่ยวดำ
ครับ
เรามีคู่เล็ก มวย20 กิโลแทรกก่อนนะสกาวเพชรกับนากิน
ครับ
คุณโอ๊ ให้20 กิโลขึ้นก่อน
ครับ
จะเป็นทางด้านของพยัคฆ์ตะโก ที่ตกล็อก กับซุปเปอร์คิง ต่อจาก รุ่งตะวัน กับ โชคนำทรัพย์ ทีมงาน ของกุหลาบดำรับทราบด้วยกับทีมงานในวังจันทร์ ส่งมวยขึ้นเวทีด้วย พยัคฆ์ตะโกกับซุปเปอร์คิง มวย3 ยก20 กิโลกรัมหลังจากนั้นก็จะเป็นสกาวเพชรกนากิน พี่เลี้ยงลงได้เลยครับ ชุดเล็กมาเลยครับ พยัคฆ์ตะโก กับซุปเปอร์คิง กุหลาบดำส่งนักมวยขึ้นเวทีด้วย แล้วก็นิวังจันทร์ ยกสามเหยี่ยวดำ ยกสามแล้วครับ มีการไลฟ์สดด้วย โดยนำไปชิต นักสู้มวยสยาม เป็นแฟนเพจ ส่วนเหยี่ยวดำก็หลายช่องทาง ยกสาม มวยขวา ต่างฝ่ายต่างขยับ ชิงออกครับ เล่นเชิงนะครับ ขวาเจอขวาเอ้า ทางด้านบางคล้าขวาหมูหินก็ขวา เตะกัน ดอกต่อดอก บางคล้าขยับศอกมาแล้วศอกสั้น เริ่มล็อกแขน เริ่มอัดเขา ตัวที่บางคล้าตีหมูหินนี่ผลักออกเลยครับ บนจำเบ้าเลยบางคล้า แข้งขวา แลกกันครับ บางครั้งมีศอกครับแต่ถ้าไปใช้ศอกขวา เข่าแล้ว ดูเข่า เด้ง อ้าวบางคล้าเด้ง หมูหินรอดักครับรอดักตีต้นขา บางคล้าขยับ มีต่อยซ้ายฮุกซ้ายลงลำตัว หมูหินเอ้าบางคล้าศอกขวาหมูหินล็อกมาแทงเข่าขวาเข่าซ้ายหมูหิน บางคล้ามีเสียบ โต้หนักๆแทงหนักๆแทงสวนเลย บางคล้าเตะซ้ายหน้า หมูหินขยับเสียจังหวะเอ้าโดน บางคล้าโยนเข่า ล็อกแขน บางคล้าเข่าหมูหินมา เจอไปแข้งขวาหมูหินแข้งขวาสูงบางคล้าเนี่ยต่อยขวาโน้มลำตัวเข่าซ้าย เข่าขวาบางคล้าหมูหินสอดในมีศอก เย็บซ้ายโอ้โห กดดัน นี่ สู้กันด้วยฝีมือ เหลี่ยมจัดครับระดับ ชั้นครู มีศอกด้วยครับบางคล้าหมูหินเข่าขวาเสียบคืนบางคล้า เน่าแทงมาแทงคืนอ้าวหมูหินโยกอยู่นอกโอ้ยกดครับ กดคอเลยครับ สนุกเลยเอาแทงกำมัด ขวายาวของหมูหิน บางคล้าเข้าตีเนี่ย ล็อกแขนไว้เลยครับหมูหิน กระตุกเอ้าเนี่ย อัดแน่นๆบางคล้าตี หมูหินก็ล็อกคอไว้นั่นนะครับ หมดยกสามพักก่อนครับ ต่อยกันนี่โอ้โหลุ้นกัน ใจหายใจคว่ำทีเดียวครับ มีลูกหนักๆลูกเน้นๆเนื้อๆนี่ เป็นมวยที่ชกกันไฟต์สองครับ อาจจะต้องมีไฟต์สามเนี่ยดูแล้วคู่นี้ ชกกันสนุก ตื่นเต้นได้ลุ้นทุกนาที ซุปเปอร์คิง ขึ้นมานั่งรอได้เลยครับ ซุปเปอร์คิง มวยเล็ก เด็กรุ่นใหม่ๆครับ20 กิโลกรัม ที่ตกล็อกอยู่ ทางด้านของพยัคฆ์ตะโกสสปกรมาแล้ว ยังซุปเปอร์คิง เพียงลงครับยก4ครับ3ยกผ่านไป ยังไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้มวยใหญ่ครับ ยักษ์ชนยักษ์ ยักษ์ไหนดีกว่า ยกที่ผ่านมาเนี่ยเกมเข้มข้นเหลือเกิน ดอกแต่ละดอกออกหนักๆเนื้อเนื้อเน้นๆแน่นๆลำบึกทั้งคู่ดูต่อยก4ครับ บางคล้าล็อกและตี หมูหิน พยายามแลกศอก บางคล้าศอกขวาหมูหินล็อกแขนกดแขนกดคอตีเข่ามา กดและแทง ดันและแทง บางคล้าเดินโยนเข่าหมูหินล็อกคอกระตุกมา เอาบางคล้า กอดไว้ล็อกไว้ ดันเข้าเชือกตี บางครั้งเข่าขวา เป็นมวยที่พยายามเดินหมัดขวามาแล้วบางครั้งหมูหินเตะขวาเอาเตะขวาคืน โยนเข่าซ้าย หมัดมาหมูหินหมัดขวาบางครั้งเดิน เดินปักศอกซ้ายหมูหินเตะหลุดบางครั้งโต้คืนโอ้ นี่ หนักๆครับ เนื้อ บางครั้งกระโดดโยนเข่า เข่าซ้ายบางครั้งเข่าขวา เข้าซ้ายเข้าขวา อ้าวรับเยอะๆก็ไม่ได้ครับ ต้องตีต้องโต้เอาโยนเข่าโอ้โห บางครั้ง โยนเข่าซ้ายเข่าซ้ายหมูหินโอ้หมูหินก็เสียบมีหมัดสวนเข่าครับ เอ้ากดแขน โอ้ย สนุกนะครับเกม เข้มข้นเร้าใจครับ หนักๆเลยครับ บางครั้งศอกซ้าย นี่ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ ยกแต่ละยก ดอกแต่ละดอกที่ออกเนื้อ บางครั้งเตะขวาหมูหินยังโต้ไม่ทันครับ จะหมดไม่ได้ครับ รับเยอะก็ไม่ได้เหมือนกัน บางครั้งกระโดดเข่าขวา โยนเข่าขวา โอ้โหเอ้ามาเจอแข้งคืน ยกสี่ครับ บางครั้งรอจังหวะ โยนเข่าซ้ายหมูหินเตะขวา จับและคืนมา แทงบางครั้งถีบ หมูหินจ้อง จ้องอยู่หมูหินจ้องอยู่ครับ บางครั้งโยนเข่าซ้ายหมูหินกระตุกแทงเอาโอ้ย ตีห้าโอ้ยพี่เลี้ยงลงหน่อยพี่เลี้ยงลงหน่อย ลงหน่อยครับพี่เลี้ยงลงหน่อยครับ พลิกไปพลิกมาทีเดียวครับ เอาละฮะหมดยกก่อนครับ พี่น้องครับมันไหมครับถ้าคนที่มันปรบมือให้หน่อยครับ โอ้โห อาวุธหนักๆแน่นๆแรงๆนี่เป็นมวยที่เจอกันนะเป็น นัดที่สองไฟที่สองที่เจอกัน ไฟแรกเจอกันที่บ้านพระโกศ นายกบุญร่วมอินทศพแล้วก็หมวดชีพระแก้วเนี่ยดูแลวันนั้นวันที่30มีนาคมที่ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์วันนี้เป็นไฟสองมา replay rematch กันที่ วัดอังกัน ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์4 ยกผ่านไป อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ละวินาทีเกิดขึ้นได้ครับ แดงก็ทีมงานของก้องเกียรติ เงินก็ทีมงานของหมวดหมอนทีมงานของเพชรชมพูปิยพันธ์ลุ้นเชียร์อยู่ที่น้ำเงิน เอาละครับ3 ยกยกสุดท้าย3 นาที ยกเดียวครับ พี่เลี้ยงลงครับลงให้สดด้วยครับ พี่เลี้ยงแดงและน้ำเงินลงให้สดด้วยนะครับ มีการถ่ายทอดสดด้วยมีการบันทึกรายการไว้ไปออกทางแฟนเพจ ของทางด้านเหยี่ยวดำและทางด้านของ นำพิชิตด้วยเพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงรักษามารยาทด้วยเป็นภาพที่จะต้องนำเสนอต่อสาธารณชนเพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติกับเวทีให้เกียรติกับนักมวยและให้เกียรติกับ รายการเขาด้วย ยกสุดท้ายครับ หมูหินเสียบเตะซ้ายกดมาเตะซ้ายศอกขวา จะเป็นหนังม้วนเก่าหรือม้วนใหม่ครับ ม้วนเก่าหรือม้วนใหม่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ หมูหินเตะ บางครั้งกระโดดเข่าหมูหินกดไว้เลยครับ เอาเต็มที่นะครับ มีอะไรใส่ให้หมดเลย มีหมัดมีแข้ง ใส่กันเลย บางครั้งโยนเข่าหมูหินกดแขนตีตี ดันเขาเชือกตีเข่าขวาตาม บางครั้งเดินต่อยลำตัว เอาหมูหินยก กันไว้ก่อนครับ รวบคอล็อกแขน ยกขากัน บางครั้งเดิน ปักศอกขวาหมูหินล็อกแขนเก็บแขนเก็บ นี่ เก็บขายกขากัน โอ้โหเกมไม่สนุกนะครับ หมูหินล็อกแขน กดคอ ดันเข้าเชือก โอ้แต่ละยกนี่ชกไม่เหมือนกันเลยครับแต่ละยกแต่ละยก เป็นคู่มวยที่คุ้มค่า คุ้มต่อการรอคอย ประเภทอย่างหนา อย่างหนาตราช้าง เอ้าบางครั้งเข้ามาเตะ หมูหิน ย่ามใจไม่ได้ครับ โอ้โห เอ้าศอก บางครั้งงัดศอก มีศอกไม่โดน หมูหินรอดักเตะซ้าย ล็อกคอ เก็บขาเก็บแขน นี่หมดยกซะแล้ว ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับ ใครจะชนะใครจะแพ้รอผลของคะแนนจากกรรมการ กิติศักดิ์ศรีแก้วรับใบคะแนนจากด้านล่าง สู่ที่ แดง หมูหินกองเกียรติชัยโอ้โห ตัดแพ้ประชนะคนละนัด น่าจะมีไฟสามชกรายการไหนหรือจะเป็น birthday ของหมวดหมอน